มาครับ All New Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Stealth สี่ ประตูโคตรหล่อยีราฟซิ่ง ห้องเครื่องจัดเต็มชุดแต่งหลายแสนครับผม ชมเลย จอดโดนแล้วจอดโดนแล้ว จอดจนหมอง วันนี้ตัดใจครับผมขายราคาถูกๆ ขายราคาทุนเลย ส่วนลดเลย ห้าหมื่น บาท ปีแรกงวดผ่อน แปดพัน หลังจากนั้นผ่อนหมื่นนิดๆ ออกรถศูนย์บาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง เอาไล่ของแต่งไล่ของแต่งก่อน ฝากระโปรงแต่งนะครับ เครื่องซิ่งจัดเต็มงาน เอช พี ดี งานเออเอองาน เอช พี ดี เอ้าแล้วก็ล้อแม็กซิ่งครอบเบรก Brembo โอ้ยจอดจนแบตหมดครับผม พวงมาลัย multifunction วัด boost อ่าหัวเกียร์ซิ่งอีกอ่าออกรถศูนย์บาทได้เลยอ้าวคันนี้ดูยอดจัดจัดเต็ม เขาเรียกอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ
ไอรอนบาร์
ไม่ใช่แก๊ปหลังเออแก๊ปหลังเออแหม ชอบชอบตัดขามูมึงดิแล้วก็คือคือเคแค
คือกี้
แคซี่บาแคซี่คาโอ้ยคือกี้บาโอ้ยแบบอันนี้ไม่มักตัน
โอ้
แบตมันหมดแบตมันอ่อนเดี๋ยวเสี่ยยะเปลี่ยนให้ใหม่โอ้ยคันนี้สวยจริงๆ จอดจนหมองนะ จัดส่วนลดเลย ห้าหมื่น บาท ปีแรกงวดผ่อน แปดพัน หลังจากนั้นผ่อนหมื่นกว่าบาท ฟรีดาวน์ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ใครอยากดูคลิปเต็ม คลิปที่มันเบิ้ลตัดสับระเบิดทักมาหาเสี่ย เดี๋ยวเสี่ยส่งให้ดู เอ้า แชร์ไปครับวัยรุ่น ออกรถศูนย์บาท ส่งฟรีทั่วไทยครับผม แจ๋ว